สวัสดีครับเพื่อนๆก่อน เพื่อนๆวันนี้กวินขับบิ๊กไบค์นะครับบิ๊กไบค์จะไปไหนครับวันนี้ กวินบิ๊กไบค์จะไปไหนลูก ไปไหนครับ ฮะ เอ้ยอย่าถอย บิ๊กไบค์ถอยหลังได้ไง ขับบิ๊กไบค์อย่างเท่เลย กวินถอยบิ๊กไบค์คันใหม่นะครับทะเบียน ทะเบียนรถกทเก้าเก้าเก้า นี่นะครับ ต้องขับแบบนี้นะครับเพื่อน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 ๆมาดูกวินขับ กวินขับให้เพื่อนๆดูหน่อยลูก บึนบึนสตาร์ทเครื่องนะครับ จะขับไปที่ไหนครับ ล้อรถอย่างดีไหมเคาะดูล้อดิล้อล้อพังหรือเปล่าเสียยัง
เดี๋ยว
ยังไม่เสีย
เดี๋ยว
ตารถอย่างเท่นะครับโอ้โหเหมือนบิ๊กไบค์เลย ขับไปทั่วเมืองไทยได้เลยนะครับ ติดยังขับเหยียบมาเร็วโอ้ บึนบึน รถติดแล้วทำไงโทรหาน้อง ติ๊ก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  ฮัลโหลน้องอยู่ไหน รถติดมาช่วยกวินด้วย โทรหาน้องยังน้องมายัง น้องมายังลูก <coughs> ฮัลโหลน้อง ถามน้องน้องอยู่ไหน
น้องอยู่ไหน
บอกน้องด้วยว่าเป็นอะไร
น้อง
รถติด
ยุติ
รถติดลม
ยุติยม
น้องมาช่วยด้วย
น้อง
โอเคไหม
เดี๋ยว
โอเคครับ เพื่อนๆดูนะครับรถติดอยู่ตอนนี้พี่วินจะเอารถขึ้นได้หรือเปล่า เอาขึ้นเลยขึ้นเลยบึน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  ขึ้นได้หรือยังครับ ขึ้นได้หรือยัง อืม
ไม่ใช่
อืมขึ้นได้แล้วโอ้ เยี่ยมเลยขึ้นได้แล้วขับมาเลย ดินอันอัน ขึ้นได้แล้วครับเพื่อนๆ บิ๊กไบค์อย่างแรงนะครับอย่างแรงมากเลย ขึ้นเขาลงห้วยได้หมดเลยนะครับถอยหลังถอยหลังถอยหลัง บิ๊กไบค์ถอยหลังได้นะครับมีเกียร์ถอยด้วย <coughs> ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากซื้อก็ไปซื้อได้นะครับ ที่โรงเกลือ คันนี้พันกว่าบาทนะครับ บิ๊กไบค์คันนี้ ไม่แพงนะครับ หรือว่าจะสอบถามมาทางที่พี่กวินได้นะครับ เดี๋ยวจะแนะนำว่าให้ไปซื้อที่ไหนนะครับ ถ้าจะซื้อให้ เพื่อนๆเล่นนะครับ
มะ
ถ้าเพื่อนๆอยากซื้อ
บ๊ายบาย บ๊ายบายจังที่มะก
สั่งซื้อแมคโครเหรอครับ
จังเลย
เดี๋ยวป๊าป๊าซื้อให้นะวันหลังนะ
ป๊าป๊า
วันนี้ขับ
ก็
วันนี้ขับบิ๊กไบค์ให้เพื่อนๆดูก่อน โอเคไหม
จากกันมะกสี
แมคโครสีอะไรลูก
สี
สีหันมาทางนี้ หันหน้ามาทางนี้หน่อย
สีเดียว
หันหน้ามาทางนี้หน่อย
สี เดียว
สี สีเทาไหม
สีเดียว
ขับรถไปล้มเร็วไปตรงนู้นไปข้างรถหน่อย ไปข้างรถป๊าป๊า ขับรถไปเร็ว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  ขับรถไปเดี๋ยวรถหายนะ ต้องขับเข้าไปไม่งั้นรถหาย <coughs> รถหายเหมือนรถของใคร
สองไม่ใช่
นั่นเห็นไหมเหมือนรถ พี่ปื้มเลย มาเอารถก่อนเร็วไปขับรถมาไว้ตรงนี้ไว้ตรงร่ม แดดเดี๋ยวคนมาเอานะลูก คนจะมาขโมยรถนะ หายไปเลยนะ
ป๊าป๊าเจ็บ ป๊าป๊าเจ็บเยอะ ป๊าป๊าเจ็บด้วย
ป้าป้าป้าพาไปปะ
ป๊าป๊าเจ็บเยอะ
วินไปขับมาเลยลูกป้าป้าขับไม่ได้ป้าป้าขับไม่เป็น วินขับเป็นไปขับ
ป๊าป๊าอุ้มหนูลูกกัน
ไม่อุ้มไปไปขับรถมาก่อนเดี๋ยวรถหายเหมือนรถพี่ปื้มเอามาจอดไว้ข้างๆรถป้าป้าเร็ว
ป๊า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 จุ๊บแกป๊าป๊าจุ๊บแก
นั่นแหละเดี๋ยวป้าพาไปป้าไปขับรถมาก่อนเร็วลูกไปไปเอารถมาไว้ตรงนี้
ยัง ป๊าป๊ายัง ยัง
รองเท้าเหรอ
ยังยัง
ไปเอารถมาไว้ก่อนแล้วเราค่อยไปเอารองเท้าลูก
ยังอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้ รองเท้าสไปเดอร์แมนนะครับ ห้ามห้ามห้าม ไปเอารถมาไปเร็ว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  พี่วินไปเอารถมา
ป๊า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 อุ้มหนูจุ๊บกัน
<coughs> ไปเอารถมาก่อนไปเอารถมาก่อนเดี๋ยวรถหายนะร้องไห้อีกนะ ไปเอารถมาเก็บข้างๆรถป๊าป๊า ไปขับรถมาเก็บข้างๆรถป๊าป๊าเลย
ป๊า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 อยู่
มาเร็วมาเร็วมาเร็วป๊าป๊าขับไม่เป็น
ป๊าป๊าจ้า
วินขับเป็น
ป๊าป๊าจ้า
ไม่ยกไม่ยกขับเอาเพราะว่ามันมีไฟแล้วป๊าป๊าชาร์จแล้วเมื่อวาน
ป๊าป๊าจี
ขับให้เพื่อนๆดูลูกเร็วๆขับให้เพื่อนๆดูอ่ะสตาร์ทรถเร็ว
ป๊าป๊า จี
อย่าเข็นอย่าเข็นสตาร์ท ดีๆดีๆเดี๋ยวล้ม ขึ้นไปขับดีๆเร็ว
แต่ยัง ยิง
เดี๋ยวรถพังรถพัง
ยิง
<coughs> คว่ำรถแล้วนะครับ เร็วๆยกยกขึ้นยกขึ้นดีๆ ดูล้อนะครับว่าล้อรถเป็นอะไร ไปขับเอารถเร็วๆรีบขับ
ป๊าป๊าจับมือ
ไปขับไปขับเร็วๆรีบขับรีบขับรีบเสร็จเร็วๆ
ป๊าป๊าจับมือ
จับมือทำไม
อืม
ขับเร็วๆให้มันเสร็จเอาไปไว้ข้างรถป๊าป๊า <coughs> ขึ้นขับดีๆขึ้นขับดีๆเดี๋ยวล้ม
ดู
ขึ้นขับดีๆลูก อย่าเล่นอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้น
ป๊าป๊าป๊า
ขึ้นขับขึ้นขับขึ้นขับ
ไปยังไม่อยาก
บอกให้ขึ้นขับไงขึ้นขับเอาวินขับเป็นอยู่ ขึ้นขับเร็ว <coughs> ไปเข็นเอานะครับพี่วินเข็นเอา
ป๊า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 
บอกขึ้นขับเอาขับเอาไม่ต้องให้ขับถอยหลังก็ได้ ขับถอยหลังใส่เกียร์ถอยหลัง <coughs> เสร็จแล้วนะครับโดยการเข็น เข็นรถมาเก็บ
นี่เยอะป๊าป๊า
เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ เอาพี่วินบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
บาย
บ๊ายบายครับสวัสดีครับด้วย
บาย ครับ